ผมเยอะจังเลย ผมเยอะจังเลย ดูสิ
เนี่ย
โอ้ยพี่บีก็ช่างถักนะ ผมเยอะ ใครรู้ตัวว่าผมเยอะยกมือขึ้น
ส่งให้พี่บีหน่อย
ใครรู้ตัวว่าผมเยอะยกมือขึ้น หนูเหรอ โอ้โหเก๋โอ้ยพี่เบาๆนิดนึงลูกเอ้ย โอ้ยหัวเท่มากเลยลูก
เออเดี๋ยววันนี้พี่จะทำด้วย
เต้คะ
พี่จะแต่งตัวเด็กเท่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยแรงจังนะพี่
เป็นไงลูก ตกใจเหรอ
เด็กเท่ค่ะ
โอ้พี่คะโอเค
ช้าๆช้าๆเบาๆ
โอเค
อ่ะบอบบี้อะจุ๊บจุ๊บบอบบี้จุ๊บจุ๊บ
นั่นไม่ใช่จุ๊บลูก อันยัดปากน้องไม่ได้ลูก
เย็ดปากน้องได้
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ไม่ได้
ไม่หยุดอ่ะ
ไม่ใช่เป่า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 
เออเออ เดี๋ยวโดนตาน้องพี่เดี๋ยวโดนตาน้องค่ะ
เวลาหมามาบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้สิลูก
เห็นไหมอยากได้ของแม่แล้วอ่ะแบบ
ไม่ได้ลูกเป๊ะ
ผมจะหาแม่มากกว่าค่ะ
ไม่เอาพี่เปาอย่ายัดเขามันสกป
ที่แม่จะแต่งเลยกูนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปาล้างปากหรือยัง
บางที
ใครไม่เปิดตู้ขนมอ่ะ
เป่าเป้
นี่อันนี้เป็นอันนี้เป็น
อันนี้เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
โซดาค่ะ
จ้ะ
ของโซดาค่ะ
สามวันสามวัน ถูกไหม
นี่
ดูได้จับได้แต่ทานไม่ได้
สามวัน เอาไปเก็บดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเล้าใจมัน
นะเราก็เหมือนกันนะคะเราก็ถูกลงโทษนะคะ
อ่ะ
นะเราก็คนนี้ก็ถูกลงโทษ
เปา ไม่งั้นเดี๋ยวโดนซ้ำจากสามวันยายว่าจะเป็นหกวัน
ใช่ หกวัน
เออ นะ
ไม่กล้ากิน
จ้ะ
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้า
you honest นะ อืม
ขอกินผลไม้
ส้มไง
ผลไม้ได้
นี่ขอดูทูได้ไหม
จ้ะ อะไรนะจ๊ะ
ดูทูได้ไหม
ไม่ได้
อะไรนะ
ไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์
YouTube ได้ที่ไหน
ได้
อะไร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 บีสิ
เป็นอะไร
แม่พูดไว้ว่ายังไงเปาก็ต้องเชื่อฟังไม่ต้องมาถามยายหรอก
คะเรียกบีสิคะ บี
ไม่เรียกไม่อุ้ม
บีกับบี
อะ
บ
เป้
ี
เป้
แม่มาแม่เลย
เออเป้สนุกไหมเท้าน้อยๆเท้าน้อยๆเขี่ยทรายนะคนอื่นเขาใช้อุปกรณ์เราไม่มีเราก็ใช้เครื่องมือส่วนตัว
สนุกจริ งๆ เยี่ยจริงๆเลย เออใช่เลยนะเนี่ยก็ยอมก็ยอมก็ยอมไอ้เออสนุกไหมชอบเปล่าชอบเปล่าผมผมน้อย
สนุกใหญ่เลย
นี่ขึ้นมาเนี่ย
เท้านี้เท้านี้
เอะ เอะ
เป้เป้เป็นไง
เอะ
เป็นไงลูก เฮ้เป็นไงดูทำหน้า
เอะเอะ
เขี่ยเขี่ยเขี่ยเลยเขี่ยเลย
เอะ
เขี่ยเลยโอ้
เอะ
ซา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 
ชอบลมอ่ะ
ชอบชอบอากาศ
เออโอ้โหลมทะเล
ดีใจโอ้ยดีใจดีใจดีใจ
ลมทะเลรับลมเย็น
ซิมเลยนะ
อืมรับลมเย็นเลยนั่งแบบแบบเนี้ยโหรับลมเย็นอีกนะ
มันตั้งแหนบเหรอ
นั่งแบบแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีไม่มีลมแบบรับลมได้เต็มที่ไงดูเด็กตรงด้านอย่างนี้ลมเข้ามาถึงตาเนี่ย
Google ว่ะเป็น Google ว่ะ
อืม bye bye ก่อน bye bye คุณผู้ชมก่อน bye bye ก่อน bye bye ค่ะอืม